บ่ใส่น้ำเลย
อ๋อบ่ต้องใส่ดอก น้ำในน่องงัวมันมีอยู่แล้ว เปิดแก๊สเลย ประมาณ หนึ่งชั่วโมง เปื่อยเลยโอ้เปื่อยแล้ว นี่นะครับเขาก็เอามา หั่น เป็นชิ้นเป็นชิ้น โอ้ไข่สาด้วยว่ะ อ่อน นี่นะครับเมนูอ่อมน่องงัวนะครับ วัตถุดิบที่มี น่องงัว ที่ต้มมาแล้วเมื่อกี้ครับให้มันเปื่อยจากน้อยหั่นเป็นชิ้น ผักชีลาว หอมบัว ผักอีเลิศ หรือใบชะพูนะครับแล้วก็ ใบกะเพราน้ำมันเขานี่ละ อ่า สีเข้าไป น้ำที่ต้มเมื่อกี้นะครับยังซ้ำนี่ละ ที่บอกว่าบ่ต้องเติมน้ำนะเติมจากน้อยก็ได้นะครับไม่ใช่ใหม่ ใส่ไปเลยครับจังนัวครับ นี่ อ่านี่นะครับ พริกหอมที่โขลกไว้ ใส่เลย ถ้าน้ำมันหน่อยก็เติมจากน้อย เนี่ยครับถ้าน้ำมันแห้งเขาก็เติมจากน้อยนะครับ ปรุงน้ำให้ได้รสชาติก่อนเขาค่อยใส่พวกน่องหัวใส่ผักนะครับ ครับใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าโถนี่เด้อปลาร้าไห่นี่เด้อ ไม่ต้องใส่หลายนะ ข้าเวลาออมน่องหัว มันคือซุ่มแกงซุ่มอย่างใส่พอประมาณแต่ว่าสำหรับผมผมใส่นี่ บีขวดจากหน่อยให้มันอำล้ำใส่ไปจากหน่อยจะใส่หลายน้ำยี่ขม เกลือจากหน่อยเด้อ ผงชูรสเนี่ย ใส่อยู่ ไม่อยากลักใส่ ใส่ที่หลัง ชิมน้ำ พอดีได้ล่ะเอา ใส่ไปละ น้องเหรอ น้องงัวเฮ้ย ใส่เข้าไปเลย ปรุงน้ำให้ได้แล้วครับซิมให้ได้ แล้วค่อยใส่พวกนี้เข้าไปเนาะ ฝาจุเส ปิดฝาถ่ายผักยุบ กินได้เลย
โอ้ยปาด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  อ่อมน้องงัวพี่น้อง แซ่บกว่า อ่อมน้องเมียสามคนรวมกันก็บ่ปานอ่อมน้องงัว โคตร ครับ